แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ
แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่า
วันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
หมดละ ไป เสียงปรบมือคือกำลังใจ และนี่คือเทปที่คนลอยคอ
รอคอย
นี่ มานานแล้ว
แล้วนะ
นี่อะไร
ไม่ไม่ต้องแก้เลย
สำหรับผมนะนี่คือเทปพิเศษสุดๆเพราะว่าผมเชิญ นักร้องเสียงสูงรุ่นใหม่นี่ที่เรียกว่าคนหลายคนบอกว่าแถวนี้เสียงสูงมากเลยนะครับนั่นประกอบด้วย ต๊ะand Friends
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โจอี้ภูสิ
สวัสดีครับ
บอยยมอน
สวัสดีครับ
นี่คือศึกชิงแชมป์เจ้าแห่งเสียงสูงนะครับผมก็ต้องแข่งด้วยเอาแบบพี่ต้องแกล้งยอมแพ้พวกมึงวะ
เฮ้ย
ผมยอมแพ้พี่ก่อนเลย
เอามึงต้องสู้หน่อยต้องสู้หน่อยๆเฮ้อมันต้องงี้ต้องงี้ต้องงี้เอางี้เอางี้ภาษาอังกฤษนี่พอได้ไหมอย่างสีเหลือง
พี่ไม่ต้องแกล้งเพราะว่าพี่จะแพ้ผมจริง
Yellow
นี่เป็นไงอย่างอินทผลัม
ๆผาลิน โหเริ่มเริ่มยากไปอ่ะยากไป
โอเคครับซึ่งเพลงที่เราจะมาร้องวันนี้คือเพลงเส้นบางๆของ Indigo ครับ
บางที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ
ซึ่งตอนนี้ความรู้สึกกูเหมือนแบบเหมือนคนขับรถพวกมึงอะแต่งตัวกันมาดีจังวะ
อ้าวคีย์แรกคีย์ original นะครับคีย์ E นะครับผม
คีย์ E เหรอคีย์ E คือ original โอเค
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
มาเราต่อให้สุดกัน ใครแพ้ไปก่อนหนึ่งสองสาม
อ่ะมึงเลย เฮ้ย โถ่เอ้ย
โอเคครับ
ครับผม
คีย์นะครับตานะครับไป
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
เหลือเลย เหลือเหลือเลยครับ
เฮ้ย
เกือบจะไม่รอด
เฮ้ยเขาไม่เอาเพราะด้วยมึงไม่ต้องร้องเพราะขนาดนั้นก็ได้เออโอ้โหร้องเพราะไปอ่ะ
นั่นดิ กูจางเลย
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
เฮ้ย เฮ้ยมันเหลืออยู่นะบอยเหลือเยอะเลยนะเนี่ยเฮ้ยไป
เหลือ
นี่ดีกว่า
โชว์ศักยภาพ
มาตัวจริงตัว
ตัวตึง
นี่นี่
จริง
ตัวตึง
ตัวนี้ตัวตึงตัวตึง
ฮัลโหล
เดี๋ยวเฮ้ยให้ทางนี้ทางนี้ไปตลกซะละ
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวโอเคครับโจอี้คีอีครับผม
แค่แค่แค่เส้นบาง
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่ จะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
โคตรชิว
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
เสียงพี่ออกทางไหนเนี่ย
ๆมาข้ามไปเลย
เฮีย
เอา
ข้ามข้ามผมเลยได้ไหม
เฮ้ย เอาเว้ยตาเว้ยสู้เว้ย
ได้ ใช่
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
ได้อยู่ ไปต่อ
ไปบอย พี่บอยครับ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
เฮ้ยมึงเดินช้าแล้ววะ
หาช่องหาช่องอะไรเนี่ย เย้ มา
เฮ้ยใครมันบีบแต่อะไรเลยวะ
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
เอาเว้ย ไปอีกสักทีนึง ไปอีกทีนึง
แค่แค่แค่หาขี่อ๋อตัวเดียว
ยัง
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
ต่อไปเป็นอะไรครับ A ครับ
ต่อไป
A ต่ำได้ไหมครับ A ต่ำ เอาเต็ปต่ำอ่ะ
เออมาแล้วฮะ
ไปครับทุกคนคีย์ A ครับผม
อันนี้ตึงละคีจี
จิจิตึงแล้วเหรอเนี่ย
ต้องผมตึงตั้งแต่ E แล้ว
อ๋อเมื่อกี้ได้ยินว่าตื่นแล้วเริ่มตื่น
ตกใจ
เยี่ยแม่งคีจีแม่งเพิ่งเริ่มตื่นอ๋อตึงอ๋อ
ตึงตึงตึง
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่า วันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
มีไม้กวาดนะครับเก็บเก็บขี้พี่สงกรานต์
โอ้ เฮ้ย
ไปท้อตลอดเลยตัวนี้
ไอติดรอซะแล้วไอ้ตาเอ้ย
มาครับผม แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ และไม่สามารถเรียกว่าคนรักมันจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
เสียงออกช่องไหนวะเนี่ย
เส้นบางบางที่
ฉันไม่เคยจะ
ข้ามมันได้เลย
โอเคบอย คีย์ เอครับผม
จียังไม่รอดเลยพี่
แค่เส้น ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้น จริง
ได้
ไป
จริงๆเนี่ยบอยหลบไปแล้วนะครับก็คือตกรอบนะครับ
แค่เส้นหาขี่โอ้ผมจะหาขี่เจอเนี่ย
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
โอ้ย
สุดละ
โอ้ย
ไปอีกคือสุด
ไปแล้ว
ไม่ไหว
ไอ้บ้า
เข้าเข้าสู่ดินแดนที่ไม่ใช่คนกันแล้วครับผม
เมื่อกี้แบบตึงแล้วนะ
ตึงกูก็ตึง กูตึงเหมือนกัน
ผมปวดขี้นะจริงวะ
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใก ใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนไม่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
โอ้ย โอ้
เจี๊ยดเจี๊ยดก่อน
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
เอาไว้เอาไว้ตาโห ตัวตึงตัวตึง
โอ้ไม่ได้แล้วครับมาครับ
มาโจอี้
แค่แค่ แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
ไปหมดแล้ว
ตึงยังตึง
ตึง
ตึงมาสามรอบแล้ว
ครบรอบแล้วเนี่ย
ตายตายตาย ไม่ใช่ ตายตายหมดหมด
เรื่องบางบางที่ฉันไม่เคย เคยจะเคย
มา
มาสนุกมาก
เอาไปสงกรานต์คี
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่ ที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันไหนอยู่จริง
ปวดหัวเลย
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
ผมไม่ยอม
เฮ้ย
โอ้ยตา แค่แค่แค่
มาครับมา
โจอี้
แค่ แค่
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกันหรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
หมดละ
ไป
เอาละครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่คีย์
คีย์
original ที่ข้ามไปหนึ่ง octave เต็มๆแล้วนะครับ
แบบพี่ครับอันนี้คือ final ป่ะเนี่ยหรือว่ามีขึ้นอีก
ถ้าอยากขึ้นไปอีกก็ยังมีอีก
ว้าพอละ
ไอสัตว์เสียงเปลี่ยน
แค่แสงบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
อ่า
กำแพงเป็นรูแล้วพี่ตรงนั้น
เมื่อกี้แบบเสียงเมื่อกี้เข้าแก้วหูปี๊ดเลยโน้ตโน้ตตัวไฮเมื่อกี้
และไม่มีวันนั้น
นานๆคุณจะเห็นสงกรานต์ตึงว่ะเฮีย
เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะเข้ามันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง
ยังรออยู่ยังรออยู่เฮ้ยเฮ้ยมึงร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะ ตายแล้ว อ้าวตาตกรอบนะครับ
แค่แค่ แค่
สูงมากเลยพี่สงมาครับ
ผู้จัดการนั่งเครียดอยู่อยู่ตรงนี้ พรุ่งนี้มีงาน
วันนี้มีงานไหมเนี่ย ไอ้เชี่ย
วอร์มคอ
คอแต่เช้า
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ เธอไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน เราไม่มีวันนั้นอยู่จริง
ไปแล้ว
พอพออีกแล้วพออีกแล้วพออีกแล้ว
มาไป
พอตลอดเลย อยากฟังอีกกับพี่
ไปพี่สง
เอ้ยบอยเฮีย
เอาคีย์สุดท้าย คีย์ F สูงครับผมสูงนรก
แค่เส้นแค่เส้น
แค่
แค่เส้นแค่เส้น แค่ แค่เส้นแค่เส้น
แค่กูผิดตรงไหน
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน และไม่มีวันนั้นอยู่จริง
โอ้
เอาไป
โอ้ไม่ไม่แล้ว
เดี๋ยวนี้ไปทัวร์เสียงสูงยับเลย
คือแบบ
ขึ้นมาเพลงแรกอะ
วอร์มวอร์มเสียงสูงไว้หรอ
วอร์มมาแล้วนี่วอร์มมาแล้ว
แค่เส้น แค่เส้นบางๆที่ฉัน ไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน และไม่มีวันนั้นอยู่จริง
ยังไงยังไงต่อ ยังไงต่อ
พอยังพอยัง
พออีกแล้ว
พอยัง
พอแล้วพอแล้ว
กูว่าทอทหารน่ะออกเสียงยาก
ผมว่าทุก
ผมว่ายาก
ทุกตัวนะ ผมว่าทุกทุกพยัญชนะเลยนะ
ประมาณนี้ครับก็ถือว่า ก็ได้เท่านี้เท่าที่ทุกคน
ไม่เท่านี้แล้วนะพี่
ไม่มีใครเป็น winner อันดับหนึ่งนะถือว่าเสมอกันอ่า ส่วนสองคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ธรรมดานะ
เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาขอบคุณมากนะครับผมก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวดูว่ารอบหน้าเนี่ยมีใครมาแข่งเสียงสูงกับเรา
ผมว่าออกเทปนี้ออกไปไม่มีใครมาแล้ว
จริงพี่
มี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 คนอยากมา
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โจอี้มาใหม่
ผมบอกผมบอกแล้วไม่บอก
มีใครบ้างมีใครบ้าง
มีใครบ้างไอ้โจอี้
พี่เฟิร์ส
สงกรานต์พี่เฟิร์ส
พี่แหลม
พี่แหลม
ทุกคนเตรียมทำลีนะดูกันไว้
อาตะตามผลงานที่ไหนบ้างครับ
ครับผมก็ติดตามได้ใน Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ ต๊ะ and Friends นะครับจาก Snap Gang Music Label ครับผม
ครับ บอยครับ
ก็สวัสดี
เฮ้ย
ฝากติดตามครับ Instagram yourmood y o u r m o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  ยาวๆไป
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แต่เขาไป search แล้วเขาไม่เจอของมึงนะ
เจอ
เจอ
O สามตัวเจอแล้วครับ YourMOOD แล้วก็ฝากฟังเพลงใน Channel YouTube WHOOPMusic นะครับ
เยี่ยม อาโจอี้
ครับก็ฝาก ไอ จี นะครับ ไอ จี แล้วก็ Facebook ไอ จี นี่จะเป็นโอ้โห J J O E Y P W S นะครับ ไอ จี กับ Facebook อ่า Facebook เนี่ยเพจเนี่ยก็จะเป็น Joey P ภูวสิทธิ์ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สามารถฟังเพลงผมได้ที่ YouTube genierock นะครับ ทุกเพลงเลยพิมพ์ search ว่า Joey ภูวสิทธิ์ก็จะเจอนะครับคือก็เพลงไหนก็เลือก
พูดซะด้วย
ฟังได้เลย
ขยันใช้เสียงขยันใช้เสียงด้วย
ขยันใช้เสียงด้วย อย่าลืมนะของของโจอี้นี่เขาเพิ่งปล่อยอัลบั้มมาด้วยนะ
ใช่ครับอัลบั้ม Moon Rising ครับเพิ่งเพิ่งครบเพลงล่าสุดนี้ปล่อยเพลงเมษาจะกลับไปนะครับ
feat feat กับใครนะ
feat กับพี่จ๋ายไทโทสมิธ
เออฟัง
พี่เมื่อกี้ฟังไม่ทันโจอี้พูดอะไร
อ่าพี่อ่า
ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรก โอ้โห โอเคครับทุกคนประมาณนี้เจอกันรอบหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ